น้องพริ้มนะคะ ข้อต่อไป อ่า หกสามเท่าไหร่ หกสามเป็น
สิบแปด
สิบแปดใส่หนึ่งใส่แปดต่อไปหกเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะ
หกเจ็ดสี่
ฮะหกเจ็ดเท่าไหร่นะหกเจ็ดสี่สิบสองใส่สี่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หักปุ๊บใส่ร้อยข้างหลังใส่สองตอบเท่าไหร่
สอง สองยี่สิบ
สองสองสองใช่ไหม ต่อไป หกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หก หกเก้า
ห้าสิบสี่
ใส่ห้าไม่ได้หักห้าใส่ร้อยใส่สี่ได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสี่ถูกต้องข้อต่อไป หกสาม
สิบแปด
ใส่หนึ่งใส่แปดต่อไปหกสามแล้วก็หกสอง ตอบเท่าไหร่คะข้อนี้
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าเท่าไหร่นะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าสองถูกต้องเก่งมาก